ตัว Nissan Terra ใหม่นะฮะก็สวยดีผมว่านะ เนี่ยภายในทำมา ดีเลยนะครับ ล้ำดิ กระจกนะครับก็ปุ๊บ หักทีทีก็กลายเป็นกล้องนะเป็นกล้องหลัง นะครับสามารถปรับได้ด้วย รวมถึงด้านหน้านะครับเนี่ย จอใหญ่มากดูดูมือผมดิ ยังจอใหญ่ สามารถจอดติดนะเปิดกล้องได้เลยแคมราเนี่ยจะเห็น อาราวิวรอบคันเห็นนะสามร้อยหกสิบองศาด้านซ้ายนะตรงนี้บอกด้วยนะครับเห็นนะ บอกองศาพวงมาลัยต่างๆนะลองกดอีกทีนึง เนี่ยครับให้เห็นมุมข้างก็ถือว่า จอใหญ่ดีครับ นี่แอร์มีด้วยฮะเห็นไหมมีเซ็นเซอร์รอบคันเลย เวลารถผ่านนะ เนี่ยฮะมอไซค์ผ่าน เนี่ยเตือนหมดเลยดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่า เราจะเดินหน้าหรือถอยหลังชนกระถางต้นไม้หรือว่า อะไรหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็คือ ในเรื่องของ safety ต่างๆนะครับใส่มาให้หมดเลยพวกเซ็นเซอร์รอบคัน เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันอื่นนะครับเวลาที่ขับไปด้วย เฮ้ยเจ๋งว่ะ มีเตือนการชนด้านหน้าด้วยเมื่อกี้เป็นไงฮะ แต่ระยะมันยังเหลือเยอะนะโอ้พูดถึงระบบ เรื่องความปลอดภัยมันก็ใส่มา ค่อนข้างเยอะนะโอเค อย่างนั้นขับสบายแล้วอย่างเงี้ยมีการเตือนมีอะไรต่างๆนะครับรวมถึงพวกรถมามุมอับสายตาต่างๆนะครับตรงกระจกเนี่ยมันบอกหมดเลย โอเคนะครับนี่ในเมืองนะวิ่งในเมืองแบบรถเยอะๆก็ถือว่าปลอดภัยแล้วกันเอาใครที่ชอบนะลองดู Terra ใหม่เครื่อง สองจุดสาม ได้เทอร์โบสองลูกนะ twin turbo เหยียบตืดเหยียบตืดอ่ะเหมือนรถเบนซิน แม่งแต่ก่อนไปคนเดียวไง ตอนนี้มาครอบครัวได้ เวลาต้องการการเร่งแซงเงี้ยเห็นไหมการเร่งแซงกดเนี่ย
อีกแปดร้อยเมตร
แม่งคือมาเลยอ่ะ
ใช้ทางออกเข้าสู่ถนนบรมราชชนนี
โอเคนะครับลองดูนะครับใครที่ชื่นชอบ กำลังมองหารถอยู่ก็ ลองฝากไว้พิจารณาดูผมว่าไม่ไม่เละไม่ขี้เหร่เลยนะตัวนี้เจ๋งเลย หน้าตาใหม่ด้วยโฉมใหม่สวย โอเควันนี้แค่นี้แหละไปละบาย
ใช้